วันนี้เรามาอยู่ใน วันนี้นะผมนายสำรวย วันนี้เรามาอยู่ในโลกของปลาฉลามน้ำตื้นกันนะ <laughs> ฉายาช่องผมคือปลาฉลามน้ำตื้น เอาล่ะวันนี้ก็มาอยู่กันในตัวละครเชลลี่นะกับ skin สุดน่ารักนะ วันนี้ผมก็จะไปรีวิวเชลลี่กันนะ หลังจากห่างแดนดี้เวิร์มาเป็น5 ล้านปีนะครับ เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ ทุกคนนี่คือ ticket ที่ผมจะเอาไปนะครับ นั่นก็คือ แว่นขยาย Magnifying Glass กับ Petification Award มันน่าจะอ่านอย่างนี้มั้ง Petification Award ซึ่งสอง item นี้นะ เวลามันรวมกันอะ skill check มันจะเล็กกันทีเดียว ถ้าเอาไปใช้กับ ชิมโปคอสโมเบซี่นี่คือแบบกดพลาดรัวๆ ไป เดี๋ยวตัดภาพกันไปเลยนะฮะ ทุกคนนะในทีมของผมก็มีไอ้เบาหวาน แล้วก็มี คอสมิกบราวนี่ มี ไอ้ผีเสื้อเป็นฟัตเตอร์เวอร์ชัน costume แล้วก็มีหมา แล้วก็มีหมาหินขี้เกลือ มี นักกระดาษเช็ดขี้ มีธนาคารคก แล้วก็มี ไอ้ฝิ่น ไอ้ฝิ่นเล่นโปปะเนี่ย โอเค นั่นคือเสียงสุด epic จากเพื่อนผมเองฮะ โอ้
นั่นแหละครับคือเสียง นั่นแหละครับคือเสียงของไทโรโนบีดนะครับ
ไอ้เพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าแย่งเรา
สามารถไปดูที่ช่องผมได้นะ
ดีนะ ดีนะที่เราวิ่งไวอ่ะ
ช่องผมเนี่ย เพิ่งเปิดมาไม่นานนะครับ
โอเค ทุกคนนะดู
ฉายาไดโนเสาร์
ทุกคนดู skill check ที่เล็กลงไปของเชลลี่แล้วดูการปั่นน้ำหมึกที่เร็วขึ้นสิ เชลลี่เป็นตัวที่ผมชอบอยู่นะ แต่ว่าจีจี้ผมชอบกว่า มันเป็นตัวที่แบบผมชอบมากๆ แล้วไอ้นี่ยืน AFK โอเคให้ buff เข้าไป เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อยากให้อ่ะ อยากให้อ่ะเพื่อนแค่นี้ความสามารถของเราคือให้ buff เพื่อน แล้วก็ อะไรนะ เวลากันน้ำหมึกเสร็จ เราจะวิ่งเร็วขึ้น เพื่อนกันเราก็วิ่งเร็ว เรากันเราก็วิ่งเร็ว โอเคเพื่อนกันเสร็จแล้ว เรา stealth 3ก็ถือว่าเป็น stealth ที่ปกติ ไม่ดี ไม่ดีแล้ว stamina เราน้อยฮะ stamina เราน้อย stamina เราน้อยมากทุกคน 125 เอง เป็นจีจี้เวอร์ชัน stamina เยอะแต่มีหัวใจแค่2ดวง หมาวิ่งได้แล้ว เดี๋ยวไม่วิ่งก็รอดเหรอ แล้วไอ้ฟินทำอะไร ไอ้ฟินทำอะไร ใคร ตามนั้นแหละมีคนตายหนึ่งคน โอเคผมซื้ออะไรไม่ได้เลยแล้วของเกลือมาก ไอ้นายสำรวยแกทำอะไรนะฮะนายสำรวย
สำรวยฉายาปลาฉลามเกยตื้น
<laughs> อันนี้คือผมได้ตอนเปิดคลิปมาจากช่องไอเฟิลช่องไอเฟิลบอกว่าสวัสดีครับผมนายสำรวยอยู่กับโลกของไอเฟิล <laughs> เอ๊ะมีคนออกเกมหรือเปล่าเมื่อกี้มีคนออกเกมเปล่า ผมไม่รู้ แต่มีเปล่าผมไม่รู้เพื่อนเก็บ item ไป เพื่อนเก็บ item โอ้ โอ้ เสียงสุด epic ทุกคนนะเสียงสุด epic ตอนนี้กำลังอุ่นเครื่องรถอยู่นะ ตอนนี้กำลังอุ่นเครื่องรถอยู่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวตัดส่วนนี้ออกดีกว่า ทุกคนนะมันอาจจะมีเสียงอยู่แต่เสียงมันก็เบาลงแล้วแหละ แล้วหมาวิ่งได้แล้วหมา วิ่ง โอเค เข้ากันมาการ์ดเอาอันนี้ stamina เราน้อย เอาอันนี้ ไม่เอา โอ้ย การ์ดหัวใจไม่ควรจะเป็นการ์ดแรกนะ ควรเป็นการ์ดอันอื่นมากกว่าอย่างเช่น10 stamina ถาวรนะอันนั้นดีกว่า แสดงว่าทีมเราเล่นกากเนี่ย ผมยังไม่โดนงับสักรอบอะแต่ทีมผมโดนงับไปเยอะแล้ว โอ้ย skill check ก็อยากได้อยู่นะแต่ว่า ให้ฟินเก็บไปเถอะ หมาจะเก็บ skill check ทำไม หมาเก็บ skill check เพื่ออะไรหมามันไม่ใช่ตัวปั่น
อุอีอาอาอีอุอีอา
โอ้ด่านนี้มีฟิน
อา
ทีมเราก็มีฟินแถมเราก็เจอ Twisted Fin สุดยอดสุด epic มาก ไม่ช่าง epic เหลือเกิน ผมก็ว่าผมกันไว้แล้วนะแต่มีคนใช้วีรีโมทนี่ผมอ้าปากค้างเลย ผมยังไม่เจอบาสเกตเลยนะ ในด่านหนึ่งมันมีสองอันนะบาสเกตผมยังไม่เจอสักอันเลยอะบาสเกต แล้วมีคนตาย เดี๋ยวเราก็เพิ่งเพิ่มเลือดไปเมื่อกี้ โอ้บาสเกต เอาตายอีกแล้ว อะไรเนี่ย เอาคราวนี้หมาตาย หมาตายพวกเราก็จะตายกันเนี่ยแหละ หมาตาย โอ้เครื่องตรงกลางด้วย ไม่เป็นไรผมกันไว้ผมจัดการเอง ทุกคนผมคือฮีโร่ ถึงแม้ว่าผมจะมี ไอ้ฝิ่นเอ้ยตัวก็ดำ ไอ้ฝิ่นเอ้
E R
ยตัวก็ดำลอบ
E
สังหาร
R E
ไอ้ฝิ่นมันลอบสังหารผมเมื่อกี้เกือบตายเหลือแค่หนึ่งหัวใจ ผมเป็นตัวเมนนะเพราะฉะนั้นระวังตาย เอาบัฟไปเพื่อนเพื่ออะไรก็ไม่รู้ หวังว่าคลิปนี้จะไม่จบเร็วนะ
หวังว่าอย่างนั้นหรือ
โอ้สุดยอดมากเลยอ่ะคอสโมทำให้ต่ออายุคลิปนี้อ่ะคอสโมแบ่งหัวใจให้ผมอ่ะทำให้ต่ออายุคลิปนี้อ่ะ โอ้แล้วเพื่อนก็ต่อคลิปให้เราโดนการเสกขึ้นเราวิ่งเร็วขึ้นอีก ทีมนี้ support ตัว main มากเลยนะเนี่ย ตัว main ในทีมนี้มี2คนแต่เหลือแค่ผมคนเดียวแล้วที่เป็นตัว main มาชั้น4นายสำรวย โอ้ของเขาก็ดีอยู่นะแต่ว่าราคาแพงไปนิดนึงนายสำรวยลดราคาให้หน่อยได้ไหม8 นาทีกับชั้นที่4ว้าว ว้าว8 นาทีกับชั้นที่4มันตัวที่ไม่สมควร speedrun สุดๆเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเราจะตัดไปชั้นที่6กันเลยละกันแป๊บนึงนะ ทุกคนเห็นด้านหลังผมไหมมีแคปซูลกับบาสเกตวางไว้อะ2 อันอ่ะ สุดยอดมากเลยอ่ะเกม generate มาได้ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวตัดต่อกันเลยนะ ทุกคนนะตอนนี้สมาชิกเนตตี้เราเหลือกันแค่4 คนแล้วนะจาก5จาก8 คนน่ะ ตอนนี้เหลือกันแค่4 คนแล้ว แล้วไอ้ไฟล์มา
โอ้โหไฟชื่ออย่างพูดเลย
อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะทุกคนมันชื่อไอ้ไฟจริงๆ
ทุกคนผมเจอแบบคู่แข่งของไอ้นี่แล้วอ่ะ ของแมปกาวการ์เด้นนะทุกคน นี่เกม กาวคริสตัล
Oh my god แต่มันก็ยังสู้แดนดี้เบิร์กับฟอนสเกนไม่ได้อยู่ดี
กูไปเที่ยวนะ กูบอกกูเตียงใช่ไหม
เพราะว่าแดนดี้เวิร์กับฟอร์ซิงเกนยังไม่ถูกดูบิ๊กซื้อเข้าไป
แบบนี้ต้องเจอเกมที่ดังที่สุดในปัตตภี
บล็อกฟุต Brookhaven ดังสุด
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่
ใช่ Brookhaven มันมีคนเล่นเยอะ Oh my god ว้าว ทั้งไอไฟทั้งชิชามาเลยไอกระดาษเช็ดขี้จะมาทำไม เป็นไม่แค่กระดาษเช็ดขี้
เฮ้ยเหมา มันดีมากเลยนะระบบเกมอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะสานต่อเพื่อนให้เอง แล้วทำไมผมต้องกันเครื่องสุดท้ายตลอดเลยอะ ทำไมผมต้องกันเครื่องสุดท้าย ผมก็เข้าใจนะเวลาเครื่องน้ำหมึกเสร็จอะแล้วผมจะวิ่งเร็วก็เลยให้ผมกันเป็นคนสุดท้ายอะแต่ว่าอย่างนี้มันก็ไม่ถูกว่าคน stamina น้อยอะ
ตอนนี้เพื่อนผมเดือดไปแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็
<laughs>
ใจเย็นๆนะครับ ก็เลื่อนผ่านคลิปก็เลื่อนช็อตนี้ไปได้นะครับ
โอเค ไป กด stamina แล้ววิ่งไป อย่า ไอไฟอย่าดักนะ โอเค แล้วก็ชั้นที่6น่ะเหลือ4คนจริงๆเนี่ย
โอ้
Oh my god
นาเรียนโซ
ว้าว <laughs> ของดี ของดี ถ้าผมเจอจีจี้นี่จบเลยนะ bandage อยู่ช่องแรกอะ
ราคามันโคตรสูง เมา รู้เปล่าว่า อะไรอร่อยกว่าดาบ
อะไรอร่อยกว่าดาบ โอ้ด่านนี้มันไม่สมควรออกมานี่มันไม่สมควรออกมาในชั้นนี้นะด่านเนี่ย ด่านนี้มันไม่สมควรออกมาในชั้นเนี่ย เพื่อนมาจุดเครื่องข้างๆเราหน่อยเพื่อนจุดเครื่องอะข้างๆเราอะ ผมบัฟให้คอสโมไปนะ ผมบัฟให้คอสโมไป แล้วทำไมคอสโมไม่กันล่ะ อ๋อคอสโมเห็นลูอี้ คอสโมเห็นลูอี้ก็เลยไม่กัน โอเคเพื่อนไม่กันเราก็กันเอง มีลูกอม skill check อยู่ตรงนั้นแต่ผมไม่เก็บอะ
เลยมันยังไม่ได้กินนะเนี่ยเดี๋ยวมันตาย
โอเค มา กันน้ำหมึกกันต่อใกล้เสร็จแล้ว เพราะว่าตี้นี้คงพาผมไปได้ไกลอยู่นะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวสองตัว เดี๋ยว โดนสองตัวเลย ไม่มีเครื่องแล้วตรงนี้ คือเกมนี้นะมันสามารถหลบ Twisted ได้แม้แต่ไอที่แคบๆ air horn เก็บมา air horn โอ้ยนายลูอี้ มีใครกันไหมนะเครื่องสุดท้าย เรากันเองก็ได้ เครื่องสุดท้ายที่เรากันตลอดเลย
ใหม่แอลลีนแลคโตสฟรี ดื่มอร่อยได้ทุกที่ทุกวัย
เครื่องสุดท้ายให้เรากันตลอดเลยเพื่อนนี่ เราต้องมาเป็นคนรับจบใช่ไหมเนี่ย เครื่องสุดท้ายเนี่ย เพื่อนเอ้ย แล้วมันกวาดด้วย ไอติชามันกวาดด้วย ไอลูอี้เดินมา ไอติชาเดินไป กันน้ำหมึกเสร็จแล้ว speed เลย ติจาฟู
กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐคุณผู้ชมคะดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะ ที่จังหวัดพิจิตรค่ะพ่อเนี่ยเสียชีวิตคาบ้านเช่าเลยค่ะแล้วลูกชายก็
โอเค
ว่าเขาไม่เป็นคนทำ
ลดราคาไหม หรือว่าดีเจนซี่
ค่ะรวมถึง
ลดราคา โอเค
ที่ฝ่าเท้าของลูกชาย
อะไร
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมคะนายประวิตรหรือในเล็กเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นจังหวะที่เขาเนี่ยปั่นจักรยานออกจากบ้านมาตามถนน แล้วถ้าดูจากลักษณะ
ตุ้ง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 ซาหุ่ง
แล้วก็วนกลับไปที่บ้านอีก แล้วก็วนเวียนอยู่ที่บ้านอีกสักพักหนึ่งเนี่ย
ตุ้ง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 ซาหุ่ง
ไปที่ถนนนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ตัดสินใจนะคะปั่นจักรยาน
กันน้ำหมึกเมื่อกี้มีไอ้ลุงไข่พะโล้มา
นั่งรอ
ฮัลโหล
ไปที่
มา
เหมือนพี่เหมาเลย
เล่นเกมจบยังนี่บร
หมู่9ตำบลโพทะเลที่จังหวัดพิจิตร
แล้วเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่
เมื่อวานปรากฏว่าพอเข้าไปตรวจในบ้านเนี่ยก็พบนายสมพงษ์
ตูดยังไม่ได้เช็ดนะ
เสียชีวิตค่ะ
ดู
ใครเห็นไอ้ลุงไข่พะโล้
บวมช้ำมีคราบเลือดด้วยและคราบเลือดก็
ไม่รู้เข้าไปตั้งนาน
เออไอ้ลุงไข่พะโล้นี่
ตำรวจก็เจอพิรุธหลายอย่างเลยครับแต่ตัวเขาเอง
โอ้ยผมเสียของสองอย่างเลยอะ
พ่อ
ทุกคนผมเสียของสองอย่างเลยอะ บัฟให้เพื่อนก่อน
เขาเนี่ยพบว่า
แล้วใครมันเชิญมาเนี่ย
เสื้อผ้าก็มีคราบเลือดด้วยอะคือมันพิรุธหลายอย่างเลยนี่พอไปถามชาวบ้าน ชาวบ้านก็ให้การสอดคล้องอีกว่าโอ้พ่อลูกคู่นี้เขาทะเลาะกันประจำ
ไปกันน้ำหมึกเสร็จแล้ว เราเหลือกันแค่สามคน
นิษฐานอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลงมือทำร้ายพ่อเพราะฉะนั้นตำรวจควบคุมตัวค่ะแล้วแจ้งข้อหาทำร้าย
เหมือนเกมกำลังยื้อชีวิตให้ผมอยู่
แก่ความตายแล้วก็เตรียมนำตัวนายประวิตรลูกชาย
ชิมเป็นซีนีบานานีนีสกิบิดีโอคักลักซิกมาบาดัมตา
กินยังยังไม่กินเลยเนี่ย
กินแล้ว
ดีโอคักลักซิกมาบาน้ำตาจะโพมันหนึ่งไคโออีไอโออาร์
เค็มเปล่า
ปรากฏว่าไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ในลำน้ำทีเนี้ยตำรวจเนี่ยเค้นสอบพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงยอมรับสารภาพแล้วนะครับว่าเป็นคนที่ทุ่มเด็กน้อย
มาลาซีมา
ลง พื้นไป5 ครั้งจนเสียชีวิต
โอ้ยกี่ขวบ
จากนั้นก็ย้าย ทิ้งลำน้ำตรงนี้นะครับก็เป็นคดีที่โหดอีกคดีหนึ่งนะครับคดีนี้สืบเนื่องมาจากวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับตำรวจสภ.แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายได้รับแจ้ง
ผมโดนไปหนึ่งทีอะทุกคน แล้วมันเดินต่อโอ้
ที่ผ่านมาแล้วก็ไปพบพิรุธนะฮะคือนายชำนาญแซ่ช่างอายุ 35 ปีซึ่งเป็นสามีใหม่ของนางนามู
ไปเพื่อนด้วยกัน โอ้ยเราต้องการเครื่องสุดท้ายอีกแล้วเพื่อน เพื่อนเอ้ยเราต้องการเครื่องสุดท้ายอีกแล้ว
ตำรวจเนี่ยตามไปพบตัวนายชำนาญที่ถนนในหมู่บ้าน
ก็รู้ว่าเราหิวน้ำหมึก แต่ก็ไม่ได้หิวน้ำหมึกอะไรขนาดนั้น
คุมตัวมาสอบสวนแล้วก็เค้นสอบ
ผมซิ่งแล้ว
ข้ามคืนครับ
ซิ่งแล้ว ซิ่งแล้ว10 วิ10 วิก็ยังดี10 วิถึงไหมทันไหม10 วิ โอ้10 วิหมดแล้ว10 วิหมดไปแล้ว แต่ทันอยู่
เห็นการหายตัวไปของลูกสาว
ขาย bandage ไม่ก็ med kit ถ้า bandage มันจะดี นั่นไง bandage
ที่บอกว่านายชำนาญ
bandage ครับ
อุ้มลูกไปเวลา
bandage
ของวันที่ 8 พฤษภาคม จนข้ามวัน
เบลิงเบลิง
รับผิดนะครับว่าได้อุ้ม
ทุกคนนะคลิปนี้ยาวแน่เลยอะเราตัดไปตอนชั้น10กว่าเลยนะ
เขา
เออทุกคนนะตามนั้นนะผมโดนเอ็กสันตบตายนะทุกคนนะ <laughs> ผมโดนเอ็กสันตบตายไอลุงไข่พะโล้ตัวนั้นแหละ มันมาตบผมตาย โอเคครับก็ตามนั้นแหละ ไอ้นี่ solo run
ขณะที่ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับบอกว่า
ไปคลิปนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะ บ๊ายบาย